เขากังวลอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ในตอนนี้เนาะ เขากังวลอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาอะอยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ อยากที่จะแบบกลับมาทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเนาะ อุ๊ย เขากลัวว่าจะพังจะจบกันนะ ไม่รู้คุณกับเขามีประเด็นกันหรือเปล่า เขากลัวว่าเอ๊ะมันจะพังกันหรือเปล่าเนาะ คุณนะยังเป็นคนที่เขาอะคือต้องการเนาะ แล้วก็อาจจะมีการหึงหวงคุณด้วยนะ คุณอาจจะลงรูปโซเชียลหรือดูสวยขึ้นดูดีขึ้นในช่วงนี้ด้วย เขาอยากที่จะมาสร้างความสัมพันธ์เนาะ อยากที่จะมาเติมความรักความเสน่หาให้กับคุณนะตอนนี้เนาะ เหมือนต้องทำคะแนนแล้วแหละที่เขาคิด แล้วเขาเองอ่ะก็อยากจะพูดอะไรกับคุณเนาะ อยากจะให้คุณฟังในสิ่งที่เขาพูดเหมือนกันนะ มีอะไรที่จะพูดอยู่นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ เป็นอะไรที่มีความสุขความสบายใจต่อกันนะคะเนาะ